สวัสดีค่ะพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทยนะคะ พี่น้องวันนี้วันเสาร์นะคะ เปิดเราก็จะมาทำน้ำแข็งกันเพราะว่าอากาศร้อนนะคะ น้ำเย็นไม่พอทานเนาะ เพราะฉะนั้นยายก็ เตรียมทำน้ำแข็งนะคะ แล้วก็ใช้น้ำ สะอาดเนาะน้ำที่เราซื้อเป็นขวดนะคะ ยายก็จะใช้ หรือไม่ใช้น้ำในบ้านเนาะ เพราะว่ามันเป็นน้ำที่เราต้องดื่ม เราต้องใช้น้ำสะอาดนะคะ ใส่ลงไปเลย หมดขวดนะคะ1 ลิตรเลยค่ะ ใส่ไป1 ลิตรเลย เสร็จแล้วก็ ปิดฝา จะได้มีน้ำแข็งไว้กินช่วงร้อนๆพี่น้อง เพราะว่าอากาศมันเริ่มร้อนก็ทานน้ำแข็งกินเองนะคะ เราก็จะสตาร์ท เรียบร้อยค่ะ เราก็จะรอน้ำแข็ง ส่วนน้ำเย็นก็ รอ นะคะ ต้องใช้เวลา ก็จะประมาณนี้นะคะพี่น้อง ยายกลับกล้องให้ดู จุบน้องเห็นไหมคะเขาก็ ไป เปิดเห็นไหมคะจะเป็นเครื่องเล็กๆนะคะ ไว้สำหรับครอบครัวเอาไว้กินเนาะ ยายก็จะทำเอง เพราะว่า น้ำเย็นในตู้อ่ะใส่ถ้ามันร้อนอ่ะ มันก็ไม่พอกินมันไม่ทันกินพี่น้อง ก็ ทำเองเลย พี่น้องถ้าไปซื้อเขาก็ถุงหนึ่งก็ประมาณ3 ยูโร นะคะ เราก็เอาไว้กินเอง เสร็จแล้วเราก็ เก็บไว้ในตู้เย็นมั่งใส่กระติกมั่งอะไรอย่างเงี้ยพี่น้อง ทีนี้ตู้เย็นของยายเนี่ย มันเต็มนะคะ วันนี้วันเสาร์กินอย่างเดียวพี่น้อง ยายก็ มีของกินคุณตาเขาไปซื้อไว้ให้ปูค่ะ นะคะ ซื้อแข็งมาไว้นะคะ เราก็เอาออก พอออกปุ๊บ เหลือที่ว่างก็จะเอายายก็จะเอาไว้ใส่ น้ำแข็งค่ะ เพื่อกินพรุ่งนี้นะคะ เราทำวันนี้ นะคะเต็มพี่น้อง กินไอติมสักบาทนะวันนี้ เจอมาเปิดมาเจอไอติมละกินไอติมด้วย มันจะทำให้มันช่องว่างมันจะได้ นะ มันจะได้ไม่ที่มันจะได้ว่างค่ะพี่น้อง ส่วนปูนี่ก็ เห็นไหมคะพี่น้องปูเป็นแบบนี้เนาะ ต้องไปซื้อแล้วมันเป็นปูแข็งนะคะ ทีนี้ก็ต้องรอให้เขาเย็น ต้องทิ้งเขาไว้ นั่นก็คือเมนูตอนเที่ยงยายไทยๆทำอะไรกินดีเนาะพี่น้องปูนี่เนาะนึ่งหรือว่าผัดนะคะ ทำอะไรดีเนาะจ้า แล้วก็เดี๋ยวรอให้เขาอ่อนตัวเนาะต้องใช้เวลานานนิดนึง แต่แดดร้อนๆแบบนี้ไม่น่านานนะคะ พี่น้องก็คงจะแป๊บเดียวก็เดี๋ยวคอยติดตามว่ายายจะทำอะไรนะคะ เหมือนเดิมเด้อพี่น้องเด้อรักก็กดไม่รักก็กดนะคะ สวัสดีค่ะ อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนนะคะ ขอให้พี่น้องเจริญเจริญอายุวัณโณสุขังพลังกันทุกคนเด้อ ยายแอบกินกาแฟเอกินไอติมก่อน